กำลังกังวลเรื่องบ้านสวยทำยังไงอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคุณดู Theroommaker แปลว่าคุณอยากมีบ้านสวยๆนั่นแหละเหมือนที่ Theroommaker ทำนะครับ แต่วิธีการของผมคือกำลังจะบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวพอคุณมีลูกนะครับ จากบ้านสวยก็จะกลายเป็นบ้านรกนะครับ แต่เป็นรกแบบมีความสุขนั่นเองนะครับ เพราะแนวคิดเรื่องความสวยจะถูกแทนที่ด้วยแนวคิดเรื่องความสุขแทนนั่นเองครับ จากกองของเล่นมหาศาลปัญหาเนี้ยเราก็จะต้องหาวิธีคิดทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ลูกเราสนุกและปลอดภัยได้ในบ้านของเรานะครับ แต่ในฐานะพ่อบ้านนะครับชีวิตที่เน้นฟังก์ชัน มากกว่าความสวยงามฟุ่มเฟือย สิ่งที่ผมมองหาที่สุดก็คือตัวช่วยที่ตอบโจทย์ในชีวิตจริง และถ้าพูดถึงเครื่องดูดฝุ่นนะครับผมก็ต้องขอแนะนำ Gaabor เครื่องดูดฝุ่น 16000 PA บอกเลยว่าใครที่มีลูกนะครับเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะเพราะบ้านเราเนี่ยจะมีทั้งแผ่นรองกันกระแทกพรมปูพื้น หรือซอกเล็กซอกน้อยต่างๆ ที่ต้องดูแลให้ทั่วถึง ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็พลังดูดเนี่ยแรงหายห่วงเลย น้ำหนักเบานะครับเพียงแค่ 1 กิโลนิดๆนะครับยกไปไหนมาไหนก็สบาย แม่บ้านก็ใช้สะดวก พอเสียบปลั๊กนะเนี่ยคุณก็จะได้พลังดูดถึง 16,000 PA แรงแบบที่เรียกว่าดูดสะใจ ไม่ว่าจะเป็นเศษขนม เศษฝุ่น หรือเส้นผมที่มองไม่เห็นก็เกลี้ยง จากที่ลองดูดดูนะครับลูกเราก็ไม่ตกใจ แมวเองก็ไม่วิ่งกระเจิงครับอยากลองสั่งสินค้าหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็กดดูที่ใต้ตะกร้าได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอไปเก็บบ้านต่อบ๊ายบาย